สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมอยากจะมาพูดถึงปัญหาที่หลายๆคนเนี่ยนะครับเจอกันนะครับโดยเฉพาะคนที่เป็นมือใหม่นะครับมาเริ่มฝึก HTML CSS นะฮะก็จะรู้สึกว่าภาษา CSS เนี่ยมันยากจังเลยนะครับแล้วก็จะวาง Layout หน้าเว็บเนี่ยไม่ถูกนะครับแล้วก็อาจจะเจอปัญหาที่ปวดหัวนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยผมจะบอกว่า CSS เนี่ยไม่ได้ยากนะนะครับแต่ที่มันยากเนี่ยก็คือทุกคนไม่เข้าใจ HTML นั่นเองนะครับก็คือทุกคนเนี่ยไม่เข้าใจว่าหลักการวางโครงสร้างที่ถูกต้องมันทำยังไงนะครับผมวิดีโอนี้ต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้มาสอนนะเพราะว่าผมเคยทำสอนไว้เยอะแล้วนะครับแต่ว่าก็จะมายกตัวอย่างให้ดูคร่าวๆนะนะครับทีเนี้ยถ้าเกิดทุกคนอยากไปศึกษาเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับโอเคก็มาดูกันเลยนะครับที่ผมบอกว่าจริงๆแล้ว CSS ไม่ได้ยากแต่ที่มันยากเนี่ยเพราะว่าเราไม่เข้าใจ HTML มันเป็นยังไงนะครับผมเนี่ยเคยไปรับงานมาเออต้องบอกก่อนผมเคยไปรับงานมางานเขียนหน้าเว็บนี่แหละนะครับแล้วผมเคยเจอคนที่เขียน HTML ไม่เป็นเลยนะครับแล้วก็วางโครงสร้างไม่เป็นเลยสุดท้ายผมต้องนั่งแก้ใหม่เลยนะฮะเพราะว่ามันไปต่อไม่ได้นะครับแล้วในส่วนของ CSS เนี่ยเขาก็จะมีการใช้ position อะไรก็ไม่รู้แบบมั่วไปหมดเลยนะฮะดังนั้นผมอยากให้ทุกคนเนี่ยมาทำความเข้าใจในเรื่องของการวางโครงสร้าง HTML กันให้มากๆนะเพราะว่ามันสำคัญมากนะครับบางคนรู้สึกว่า HTML เนี่ยเป็นภาษา markup ก็คือไม่ต้องสนใจอะไรมากใช่ไหมฮะแต่ทีเนี้ยพอไม่สนใจเนี่ยก็จะวางโครงสร้างไม่ถูกนะครับแล้วพอไปเขียน CSS มันก็จะมั่วแล้วก็ผิดแล้วก็ปวดหัวนะครับอ่ะก็เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยผมจะมายกตัวอย่างให้ดูนะครับผมจะยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับทุกคนก็อย่างเช่นถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยอยากจะวาง layout ที่มันมีกล่องซ้ายขวาอ่าแบบนี้เนี่ยเพราะว่าเป็นพื้นฐานการวางโครงสร้าง layout เลยนะครับวิธีง่ายๆนะครับทุกคนก็แค่สร้าง div ขึ้นมานะครับจำไว้เสมอเลยนะฮะว่าเราเนี่ยจะต้องมีกล่อง div นะฮะที่มันเป็น container หรือว่าเป็น parent element นะครับที่เอามาครอบตัว child element ไว้นะครับอย่างที่ผมบอกว่าผมเนี่ยต้องการสร้าง layout ที่มีกล่องซ้ายขวาใช่ไหมนะครับทุกคนต้องสร้าง div ขึ้นมาตัวหนึ่งก่อนแล้วก็จะมี div อีกสองตัวข้างในนะครับผมเดี๋ยวผมก๊อปมาอ่าแบบนี้นะฮะซึ่งทุกคนอาจจะตั้งชื่อคลาสไว้ก็ได้นะว่าอันนี้เป็นอ่า parent element นะฮะส่วนอันนี้จะเป็น child element left ก็คือกล่องด้านซ้ายนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะก๊อปมาอีกอันนี้จะเป็น child element right นะครับอ่าซึ่งแรกๆเนี่ยทุกคนพยายามฝึกแล้วก็ตั้งชื่อคลาสให้มันสื่อความหมายเพื่อให้เราเข้าใจนะครับแล้วเราก็จะเห็นภาพมันชัดยิ่งขึ้นนะหรือว่าทุกคนจะวาดรูปก่อนก็ได้อ่ะแต่ว่าอันเนี้ยผมชำนาญแล้วผมก็สามารถเขียนขึ้นมาได้เลยนะครับเนี่ยทุกคนจะเห็นว่ามันจะต้องมีเป็น parent element ใช่ไหมฮะครอบตัว child element ไว้อ่ะตรงนี้ก็จะมีสองตัวทีเนี้ยเราก็จะเขียน CSS ได้ง่ายๆเลยนะครับบางคนเนี่ยคือเขาไม่เข้าใจว่ามันจะต้องมีตัว container ตัวเนี้ยหรือว่า parent element ตัวนี้เขาก็จะทำอย่างนี้เลยนะครับแล้วทีนี้พอไปใช้ flex ใช้อะไรเนี่ยก็ใช้ไม่ได้เพราะว่ามันไม่ถูกต้องนะครับอ่าเราก็ต้องมีตัวนี้ครอบมันก่อนแล้วก็เวลาผมจะเขียน CSS เนี่ยผมก็แค่เข้าถึงนะครับ Class parent element แล้วผมก็อาจจะใช้ display นะครับเป็น flex โอเค จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเข้าถึงตัว child element left ผมจะกำหนด width นะครับ สักประมาณ สามร้อย พิกเซล height สามร้อย พิกเซลนะครับ background color เป็นสีแดงแล้วกัน อ่า อันนี้ก็คือกล่องด้านซ้ายนะครับ แล้วก็เดี๋ยวอีกตัวหนึ่งจะเป็นกล่องด้านขวานะฮะ อ่า เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสีเป็น green แล้วกันนะครับ โอเค ซึ่งตอนนี้ทุกคนจะเห็นว่าพอผมใช้ display flex ที่ parent element เนี่ย มันจะขึ้นมาต่อกันนะ ก็ถ้าผมไม่ได้ใช้เนี่ย มันจะลงมาต่อกันแบบนี้ เพราะว่าไอตัว div เนี่ย มันเป็น block element นะครับ โอเคนะฮะ อ่ะ ทีนี้เนี่ย ผมจะทำยังไงให้ตัวกล่องซ้ายมันชิดซ้ายใช่ไหม แล้วก็กล่องขวามันชิดขวานะครับ จริงๆ เราก็สามารถใช้เป็น justify content space between ได้เลยนะครับผม อ่ะ ก็นี่นะครับ ทุกคนจะเห็นว่ากล่องด้านซ้ายก็จะชิดซ้ายและกล่องด้านขวาก็จะชิดขวานะครับผม เนี่ย ทุกคนเห็นไหมนะครับว่าคือหลักการง่ายๆนะครับในเรื่องของการวาง layout เนี่ยก็คือสำคัญมากนะ แล้วผมเจอเยอะมากที่หลายคนเนี่ยไม่เข้าใจนะครับ แรกๆมันก็ต้องใช้เวลาในการทำความเข้าใจนะครับ แต่นั่นแหละในวิดีโอนี้นะครับมายกตัวอย่างให้ดูง่ายๆนะสำหรับคนที่รู้สึกว่าการเขียน CSS มันยาก จริงๆแล้วมันไม่ได้ยากนะครับ แต่ที่มันยากเนี่ยเป็นเพราะว่าเราไม่เข้าใจว่ามันวางโครงสร้าง HTML ยังไงให้ถูกต้องนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับใครที่จะมาเขียนเว็บนะต้องเข้าใจในการวางโครงสร้าง HTML แล้วทุกคนเนี่ยจะเขียน CSS ไม่ยากเลยนะครับผมก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะทำให้ทุกคนเนี่ยมองเห็นความสำคัญของการทำความเข้าใจการวางโครงสร้าง HTML นะครับผมก็เป็นสิ่งจำเป็นมากๆที่นักพัฒนาเว็บทุกคนต้องรู้นะครับ ก็ สาม ภาษาหลักๆนะ อันนี้ผมสรุปสั้นๆง่ายๆนะครับ สุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดทุกคนอยากจะมาเขียนเว็บก็ศึกษา HTML ให้เข้าใจเลยนะครับ ศึกษา CSS เหมือนกันก็ให้เข้าใจเลย แล้วก็ศึกษา JavaScript ให้เข้าใจเช่นเดียวกันนะครับ สาม ภาษานี้สำคัญมากๆนะครับ โอเค ก็วิดีโอนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับ หากชอบวิดีโอนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะฮะ แล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ และเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการสนับสนุนช่องปฏิภาณเพ็งเผานะครับทุกคนสามารถสนับสนุนผมได้นะครับเพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ผมนะครับได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆเนื้อหาดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนรู้ครับผมแล้วเจอกันครับ